อัปเดต night routine ชีวิตกลางคืนจะช่วยเกี่ยวกับการนอนหลับได้เป้ก็หูผึ่งเลยว่าแบบเอ้ยเหมือนเราจะมีปัญหาอยู่อ่าเรากลับเป็นสาวอีกครั้งเอ้ย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเป้ในสภาพแบบนี้เลยนะคะ คือ clean หน้าอะไรมาเรียบร้อยนะคะอันนี้ใส่ชุดนอนพร้อมนอนและมีคนขอมาเยอะมากจำนวนหนึ่งคน <laughs> ก็คือเป้ไม่ได้อัปเดต night routine ชีวิตกลางคืนของเป้มานานมากมากมากแล้วนะคะ เป้ก็เลยอ่ะไม่มองข้ามนะคะ แฟนคลับขอมาเราก็ต้องทำให้ก็มาอัปเดตกันในแง่ที่ว่าปกติเป้อาบน้ำเอยอะไรเอยเสร็จเนี่ยล้างหน้าอะไรเสร็จในวันที่มีเวลาเป้จะชอบมาร์กหน้านะคะ อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะแบบ สองสาม ครั้งขึ้นไป เพราะว่าเป้ชอบมาร์กหน้ามาก การมาร์กหน้านี่มันเป็นอะไรที่แบบเออประหยัดเวลาก็คือเราไม่นั่งไม่ต้องมานั่งแบบว่าเออทาครีมหลายตัว แล้วก็รอให้มันซึมรอมันแห้งตัวที่หนึ่งปะตัวที่สองหยิบมาต่ออะไรเงี้ยในวันที่เป้มาร์กหน้าเป้ก็แค่มาร์กหน้าปึ้งเสร็จชุบเอาออกแล้วก็นอนเลย เมื่อก่อนไม่ได้มาร์กหน้าเยอะอะไรขนาดนี้ แต่ว่าตั้งแต่ค้นพบว่าเออมันประหยัดเวลาว่ามันก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่ทำให้เออผิวเป้ดีขึ้น แต่ถึงอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ว่าก็ว่าช่วงนี้ก็คือเป้ทำงานหนักมาก ถ้าใครติดตาม ไอ จี Story เป้ก็คือทั้งเรียนทั้งทำงานหนักมากเครียดมาก และพอเครียดก็คือมีปัญหานอนไม่หลับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอ่ะก็คือเราเหนื่อยมาทั้งวันเลยทั้งแบบออกกำลังกายทั้งเรียนทั้งทำงานโคตรเหนื่อย แต่พอจะนอนอยู่บนเตียงจึ้ง นอนไม่หลับไม่รู้ว่าเกี่ยวกับความแก่ด้วยหรือเปล่าที่แน่ๆก็คือแก่ขึ้นหนึ่งแหละ แล้วก็เครียดหนึ่งแหละ เรียนหนักอีกหนึ่งแหละ อาจารย์สอบทุกอาทิตย์เลย ใครที่อยากเรียนไตเทียมธรรมศาสตร์นะคะ สอบทุกอาทิตย์เลยแม่ โคตรเครียดทางเราเนี่ยคือไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะ ไปไปหาวิตามินนะคะ มาช่วยบำรุงร่างกายเราเพิ่มเติมนะคะ เพื่อช่วยเรื่องนี้โดยเฉพาะก็คืออยากจะแนะนำตัวนี้นั่นแหละ ใครที่มีปัญหาเหมือนเป้ก็คือนอนไม่หลับนอนแล้วหลับหลับตื่นตื่นตื่นตลอดคืน หลับไม่สนิทผิวมันก็โทรมไปด้วยทั้งผิวหน้าผิวกายนะ เมื่อก่อนนะก็คืออ่ะเราออกกำลังกายนอนหลับเพียงพอใช่ไหมผิวมันก็จะมีความแบบอ่ะส้มๆพีชพีชนิดนึง แต่พอเรานอนไม่พออ่ะความส้มพีชของผิวเราอ่ะคือมันหายไปแล้วมันก็แบบเป็นความคล้ำเป็นความโทรมที่แท้ทรูที่ไม่ได้เกิดจากการตากแดดแต่เกิดจากการนอนไม่หลับแล้วผิวโทรมก็เลยไปหาตัวนี้มาทานนะคะ ก็คือตัวนี้เลยคอลลี่บีคาโมไมล์นะคะ เป็นแบรนด์เดียวกับอะไรจ๊ะ นี่คอลลี่คอลลาเจนคือเขาว่าโด่งดังมากเรื่องคอลลาเจนแล้วว่าเป้ก็เคยรีวิวไปในคลิปแยกก่อนหน้านี้แล้วหุยกินตัวนี้มานานมากนะ หมายถึงว่ากินแบรนด์นี้มานานมากตั้งแต่สองปีที่แล้วปะที่เป้รีวิวคอลลาเจนที่เป้ชอบตัวแรกเลยที่กินแล้วแบบรู้สึกเออผิวเต่งตึง รู้สึกแบบมีความสว่างมีความออร่าแล้วก็ปลอดภัยนะคะ กินได้จริงๆ เรียกง่ายว่าแบรนด์คอลลี่เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเขาโด่งดังมากเรื่องคอลลาเจน เป้ก็เลยมั่นใจเลยว่าเออถ้าเขาทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาเนี่ยมันก็น่าจะปลอดภัยแล้วก็ไว้ใจได้นะคะ เป้ก็เลยเลือกตัวนี้มาเลยจ้า คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่งออกมาใหม่นะคะเขาเคลมว่าจะช่วยเกี่ยวกับการนอนหลับได้เป้ก็หูผึ่งเลยว่าแบบเอ้ยเหมือนเราจะมีปัญหาอยู่อ่านอกจากจะช่วยให้หลับสบายยังผิวปังนะคะผิวพรรณก็เปล่งปลั่งและช่วยแก้ไขปัญหาการนอนหลับได้อันนี้ก็คือที่เขาเคลมนะคะเป้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยนางต้องช่วยเราได้เว้ยก็เลยซื้อมาลองทานก่อนนะคะหนึ่งซองอันนี้นะคะราคาสามร้อยเก้าสิบบาทในนี้เนี่ยจะมีสามสิบแคปซูลนะทุกคนเขาให้กิน หนึ่งถึงสอง แคปซูลเนี่ยก่อนเข้านอนสามสิบนาทีนี่เท่านี้เลย นี่แคปซูลนางก็จะเป็นแบบนี้นะคะสีขาวดูเป็นมิตรไม่เป็นพิษเป็นภัยนะคะอันเนี้ยรีวิวจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะเป้เริ่มกินมาอาทิตย์กว่าแล้วก็คืออาทิตย์ที่แล้วเป้กินคืนแรกเลยก็คืออัดไปเลยสองเม็ดจ้ะก่อนนอนปรากฏว่าเอ้าหลับเฉยคือมันไม่ใช่แบบหลับแบบโอ๊ยฉันง่วงจังเลยมันเป็นยานอนหลับมันไม่ใช่ยานอนหลับนะคะไม่ได้รู้สึกเพลียไม่ได้รู้สึกอะไรเลยรู้แต่ว่าเอ้าหลับสนิทว่ะ คือมันไม่ได้มีความรู้สึกหลับสนิทมานานมากๆแล้วงงมากปกติเวลาเป้นอนไปแล้วเป้ยังจะรู้สึกว่าเออร่างกายเรามันยังดีดอ่ะมันยังอยากรู้สึกขึ้นมาแบบเรายังทำงานไหวเรายังอยากนู่นอยากนี่แต่ว่าเฮ้ยมันถึงเวลานอนว่ะอันนี้คือที่เป้นอนไม่หลับนะความความรู้สึกส่วนใหญ่ตลอดทั้งคืนเป้เลยก็คืออยากลุกขึ้นมาทำงานต่อแต่ช่วงนี้กินไปเป้รู้สึกว่าเฮ้ยทั้งคืนมันหลับสบายเรารู้สึกว่าเราหลับทีเดียวอ่ะเราไม่ได้แบบตื่นขึ้นมาผจญภัยอะไรมากมายแล้วก็ไม่ค่อยได้ฝันคือแบบเออมันสนิทคือสนิทจริงๆแล้วเวลาตื่นขึ้นมาก็คือตื่นแบบโอ้สดชื่นฉันพร้อมเริ่มต้นวันใหม่แล้วเป้ก็กินมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันเลยนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าเราอะมีการพักผ่อนที่เพียงพอมากขึ้นทั้งๆที่นอนเวลาเท่าเดิมมาแหละอีกอย่างเลยคือปลื้มอะไรรู้ปะอย่างที่เป้เคยรีวิวไปว่าเป้กินคอลลาเจนของคอลลี่คอลลาเจนแล้วรู้สึกว่าเออมันได้ผลกับตัวเองจริงๆอะมาที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเนี่ยก็คือเขาก็บำรุงผิวให้เป้รู้สึกแบบดีเหมือนเดิมคือกินมาติดกันสองอาทิตย์แล้วนะคะเป้รู้สึกว่าเออผิวมันลื่นขึ้นผิวเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ได้หมองคล้ำรู้สึกแบบเออไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการที่เราได้พักผ่อนเพียงพอด้วยหรือเปล่านะคะความสีผิวที่สีส้มๆของเป้ที่มันหายไปอ่ะมันก็เริ่มกลับมารู้สึกตอนเนี้ยผิวมันเริ่มอาเรียบเนียนขึ้นนะทุกคนแล้วมันก็ไม่ใช่แบบเหลืองๆแห้งๆนะมันคือแบบว่ามีความแบบเออชมพูออร่าด้วยนิดนึงเป้ก็รู้สึกเออชอบตรงนี้จริงๆมันกู้ยากนะจะบอกว่าสีผิวที่แบบสีขาวเนี่ยเรายังไปฉีดได้แต่ว่าสีส้มสีชมพูเนี่ยคือความเลือดฝาดนั่นเองมันสร้างยากมากเลยนะคนเป้ก็เลยรู้สึกแบบเอ้ยปลื้มมากคือตอนนี้อยากให้ทุกคนแบบเออได้มาลูบได้มาลองจับอยากให้ลองจับตั้งแต่ตอนที่แบบมันแห้งเลยอะแล้วตอนนี้มันแบบมันดีขึ้นเป้รู้สึกเรากลับเป็นสาวอีกครั้ง เอ้ย เรามาพูดถึงส่วนประกอบเขาหน่อยละกันนะคะ ในหนึ่งแคปซูลแบบนี้ของเขานะคะ ประกอบด้วย หก ส่วนประกอบเลย หนึ่ง ก็คือมีคอลลาเจน ช่วยบำรุงผิวผมเล็บนะคะ กระดูก สอง มี fish oil นะคะ ช่วยในการทำงานของระบบประสาท สมองแล้วก็ตา สาม มีคาโมไมล์นะคะ ตัวนี้นี่นะคะจบปิ๊งมาก จะช่วยผ่อนคลาย ลดความเครียด ลดความกังวลระหว่างวันนะคะทำให้นอนหลับสบายขึ้น แต่ว่าไม่ใช่ยานอนหลับเป็นสมุนไพรทางธรรมชาตินะคะ และตัวที่สี่นะคะ ก็คือมีวิตามิน บี สาม ช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใสนะคะ ลดริ้วรอย ลดพวกรอยสิวรอยดำต่างๆได้ และตัวที่ห้าคือวิตามิน บี หก นะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็ช่วยชะลอวัยด้วยตัวที่หก ตัวสุดท้าย วิตามิน บี หนึ่ง นะคะ ช่วยการทำงานของระบบประสาทต่างๆของเรา ทำให้ลดความอ่อนล้าลง แล้วก็ช่วยให้มี energy ตลอดวันด้วย ในหนึ่งซองนางจะมี สามสิบ แคปซูลเลยนะทุกคน ก็คือราคาแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ทานได้ตั้งหนึ่งเดือนนะคะ คือราคามันไม่ได้แรง เป้อยากแนะนำให้ทุกคนอะลองซื้อมาทานกันดูนะ คนที่มีปัญหาแบบเออนอนไม่หลับแบบเป้นะคะ และผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือพิเศษมาก จะมีขายแค่ที่ตัวแทนจำหน่ายของคอลลี่บีคาโมไมล์เท่านั้น ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีปัญหาแบบเป้ ใครกินแล้วเออมันเป็นอะไรยังไงเนี่ยมาเมนไว้ข้างใต้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่เป็นตัวแทนของคอลลี่บีก็คือมาเมนไว้ข้างใต้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเออคนที่เข้ามาแล้วสนใจนะคะ เขาก็จะได้สั่งซื้อไปเลย ก็คือไม่ต้องมาสั่งซื้อผ่านเป้เนาะ เพราะว่าเป้ไม่ใช่ตัวแทน ทุกคนเออเป้ก็ซื้อมากินเองเหมือนกัน เดี๋ยวคืนนี้เป้ก็จะกินสองเม็ด แล้วก็เดี๋ยวเข้านอนหลับปุ๋ยสบายนะคะ วันหน้าก็มาเจอกันอีกแล้วกัน ใครคิดถึงกันก็คือคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะจ๊ะ อยากให้ทำคลิปอะไรสำหรับวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า